ครับต่อยลำตัวลำตัวอีกแล้วครับลำตัวครับสุดท้ายครับจบเลยครับ ยกที่ซ้ายครับ ขยับคืนไป แข่งกันมาเจอถีบครับฮุกซ้ายครับ เข่ามาซ้ายครับหลุดไปครับ เกาะซ้ายยังบล็อกได้ถีบเข่าขึ้นไปครับมีเหมือนกันครับมาลัยทองโดนลำตัวครับคืนเข่า
ตะลึงได้นะครับถ้าไม่ออกก่อนนะครับเอา
เตะขวาครับฮุกซ้ายครับ ขยับแข้งขวาฮุกมาครับต่อยคนละทีครับ ถีบซ้ายต่อยลำตัวครับมาลัยทอง พยายามต่อยครับบนออก
อาวุธไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่ครับ โอ้ ฉากออกมาได้ครับแหมแล้วโจมตีไวเลยครับ
คะแนนกันหน่อยครับยกแรกคะแนนออกมาอย่างไรครับโอ้โหเป็นทางด้านมาลัยทองครับไปได้อยู่ครับ คะแนนมีชนะแล้วก็มีแพ้ครับเตะไปต่อยคืนพยายามเน้นหมัดอย่างเดียวเลยครับเจอแข้งครับบวกคืนครับกลัวที่ไหน
เอาละครับแม่เริ่มจะมีลูกหนักเข้ามาขู่ครับเอายืนนิ่งไม่ได้
จำต่อต่อยลำตัวครับสับศอกต่อยลำตัวต่อยลำตัวครับเป็นยังไงครับโดนแล้วครับสุดท้ายครับหล่นลงไปครับ
ครับ เป็นไงเป็นการแล้วเพราะว่าอย่าลืมครับว่าคะแนนยกแรกก็ยังได้เปรียบอยู่แต่ว่าตอนนี้ครับ โอ้โดนลำตัวอีกแล้วครับโอ้นับที่
เอาครับปิดเกมเลยไหมครับ ปังต่อหมัดเตะมาครับต่อยลำตัวลำตัวอีกแล้วครับลำตัวครับสุดท้ายครับจบเลยครับ ยก
ดูมือให้มุมแดงครับ